114 หรือผ่านเว็บไซต์ voicetv.shop ตลอด 24 ชั่วโมง
คุณผู้ชมว่าการประชุมเพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่พรรคประชาธิปัตย์นะฮะอย่างที่ทราบกันดีว่า
ครับ
ล่มเนี่ยนี่ล่มแล้วล่มอยู่จริงล่มต่อด้วยเพราะว่า
ทุกอย่างเลื่อนไปหมด
แล้วคือเขาไปเปิดที่นี่ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของผมที่จะไปเป็นห่วงเป็นใยเงินในพรรคเขานะฮะแต่ว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อย่างที่คุณเฉลิมชัยพูดว่าไปกางเต็นท์มันก็ถูกเลยนะเพราะ
อืมอืม
ฮะ
คุณไปเช่ามิราเคิลแกรนด์
อืม
นะ2 ครั้งแล้วมันก็ล่มถูกไหมแล้วมันก็ต้องเป็นเงินเท่าไหร่
ใช่แล้วเข้าใจว่าเป็นเงินอันนี้เป็นเงินอุดหนุน จากกกตนะจากภาษีอ่ะ
อืม
ใช้เงินในการประชุม
แต่ก็นั่นแหละเงินอุดหนุนจากกกต.ก็ต้องมาจากภาษีประชาชนโดยตรง
ใช่ใช่มาจากภาษี
ใช่
ด้วยถูกป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันก็ยิ่งหนักเลย
คุณเฉลิมรู้สึกว่าคุณเฉลิมชัยก็พูดเรื่องนี้เหมือนกันว่าคราวหน้าก็กางเต็นท์เอาจะได้ไม่ต้องรบกวนเงินภาษีประชาชน
อืม
ใช่แต่ทีนี้มันมีคำอธิบายหนึ่งอันนี้ผมเข้าใจว่าน่าจะมาอีกส่วนหนึ่งแล้วที่ไม่ได้เกี่ยวกับประชาธิปัตย์ว่าถ้าเกิดเพื่อไทยต้องไปเอาประชาธิปัตย์มาร่วมโดยที่ไม่มีพรรคของคุณประยุทธ์คุณประวิตรเนี่ย
อ่า ครับ
ก็จะมีคำอธิบายอีกแบบหนึ่งว่าอาจจะไปเอาประชาธิปัตย์ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับปี53ซึ่ง
อืม
ไม่เกี่ยวข้องเลยเนี่ยคงไม่มีนะอาจจะต้องบอกก่อนถ้าตราบใดที่ตอนปี53สังกัดพรรคที่ชื่อว่าประชาธิปัตย์นะ
อืมอืม
อือฮึ
แต่ว่าการอยู่ในระดับบริหารในครม.ในระดับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุ
อืม
เหลือแค่3 คนมั้ง
เทพเทือกสุบรรณกอบศักดิ์สภาวัฒน์ยกตัวอย่างนะไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้ว โดยตรงเนี่ยมันเหลือแค่เนี่ยตอนบัญญัติ ชวนจุลิน
คุณชวน คุณจุรินทร์ด้วยจะอยู่ในครม.ด้วยใช่ไหมก็
ใช่ไหม3 อันดับแรก
นั่นแหละฮะก็มันก็มีคำอธิบายแบบนี้เหมือนกัน
ถ้าจะมีประชาธิปัตย์ ต้องแต่งตัวใหม่ ประชาธิปัตย์ต้องเซตระบบพรรคใหม่ถ้าสมมติว่าดีลกันภายในแล้วนะฮะว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเนี่ย เขาต้อง rebrand ไม่งั้นเพื่อไทยโดนด่าเละไม่งั้นก็จะกลายเป็นเกิดความบาดหมางกับก้าวไกลกับทุกๆอย่างกับคนที่เขาคิดว่าอินเหมือนที่พี่ชูวัฒน์อินว่าอินว่าเขามันมีส่วนร่วมกับเรื่องการล้อมฆ่าประชาชนสมัยนู้น ต้อง rebrand ใหม่เหมือนที่คุณกายบอกว่า
ครับ
เอาผู้บริหารที่เกี่ยวข้องออกทั้งหมด แล้วเป็นเซตเป็น young blood เป็นเลือดใหม่ประชาธิปัตย์ผลัดใบจริงๆแล้วทำการเมืองแบบแนวใหม่จริงๆที่ผ่านมามันคืออดีตที่เราลืมไม่ได้แต่เราต้องคงองค์กรนี้ไว้เพื่ออะไรก็ตามแต่ whatever
ครับ
blah blah แต่ว่าเป็นเซตใหม่เข้ามาจริงๆอันนี้มันยังดูแบบ rebrand แล้วต้องแถลงต่อหน้าประชาชนด้วยว่าที่ผ่านมาเราเสียใจอย่างไรที่ผ่านมาเราจะแก้ไขแบบไหนเราต้องเดินหน้าต่อเราร่วมขอเป็นกำลังพลให้กับพรรคเพื่อไทยสมมุตินะฮะ ถ้าอย่างเงี้ยมันจะดูแบบคนเพื่อไทยเองก็จะรู้สึกว่ามันเคลียร์ คนที่อินกับกระแสว่า คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพ ไม่อยู่แล้วนี่แต่เราจะไม่ให้โอกาสพรรคการเมืองเลยเหรอวะเพราะว่าแต่ละพรรคแต่ละยุคสมัยมันก็จะมีของมันถ้า rebrand อย่างนี้ได้เนี่ยอย่างน้อยสุดอย่าง FC อย่างผมพรรคเพื่อไทยผมก็จะมองว่า พอที่จะไปด้วยกันได้พอที่จะ compromise ได้
ครับ
แต่คุณต้องเอ่ยจากปากคุณคุณต้องแสดงออกไม่ใช่ว่ารอนิ่งเลือกอะไรก็ไปแล้วก็เป็นยึดมั่นประชาธิปไตยแต่รอเขารอเสียบอย่างเดียวอันนี้ก็จะกลายเป็นกระแสตีกลับอีกแบบหนึ่ง
ใช่ คือผมเข้าใจคำอธิบายของหมออ้ำเนี่ยแหละหมออ้ำก็พยายามอธิบายว่าคุณจะต้องทำอะไรใช่ไหม
ครับ
ซึ่งก็เห็นด้วยคุณต้องยังบัตรมาหมดเลยนะแต่ว่าในทางหนึ่งเนี่ย22 คนเนี่ย25 คนที่เป็นสสเนี่ยนะ แล้ว22คนที่พยายามจะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มข่าวว่าคุณเฉลิมชัย
ของคุณเฉลิมชัยนะ
อืมอืม
แล้วเข้ามาพยายามจะยึดพรรคและประชุมพรรคให้ได้เนี่ยนะผมไม่เห็นว่า22คนนี้จะปฏิรูปอะไรได้
อ่า
อืม
และ22คนนี้เผลอๆไปไล่ดูเนี่ย เฮ้ยคนเหล่านี้เนี่ยเป็นแกนหลักเป็นกำลังหลักหรือเปล่าในการนำคนขึ้นมาประชุมชุมนุมกปปส
อ่าใช่อันนี้ก็จะพูด
อืม
ยังไม่ต้องล้วงกันตรงนู้นนะคนยังไม่ล้วงไปถึงนะ
พอดี อ่าอ่า อ่า
อืม
ผมคิดว่าเผลอๆเนี่ยเพราะว่าคนใต้มาเยอ
อ่า
อืม
ะซึ่งผมก็คิดว่าก็ต้องอาศัยคนกลไกเหล่านี้แหละ นั้นในทางหนึ่งก็คือว่ายากเหมือนกันถ้า22คนนี้สัดส่วนเลือกตั้งที่เขาได้25คนนะ
อืมอืม
แล้วเขาคิดว่าจะปฏิรูปและที่สำคัญนะทรัพย์สินเขา ที่ผ่านมาเขามีจุดขายอะไรอย่างนี้ดีกว่า
อืมอืม
อืม
จุดขายเขาไม่มีนโยบายอะไรวะประชาธิปัตย์นึกไม่ออกแต่1ไม่เอาทักษิณ
อืมอืม อืม
อ่ะ
2คืออะไรคือไม่เอาทักษิณ 3คืออะไรไม่เอาทักษิณ
อืม อืม
สี่สถาบัน
ถ้าเกิดเขาจะเลิกตรงนี้แล้วไปร่วมกับเพื่อไทยเนี่ยเขาจะไม่เหลืออะไรเลย
อ่า อ่า
อืม
จิตวิญญาณของประชาธิปัตย์คืออะไร
อ่า
ไม่มี
อืม
จิตวิญญาณของประชาธิปัตย์ก็คือ อะไรวะไม่เอาทักษิณ
เออประชาธิปไตยสุจริตไง
ไม่ต้องจิตวิญญาณหรอกครับให้นึกถึงผลงานก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่มันจำเป็นต้องทำไหมฮะถ้าคุณเป็นตัว
ใช่ใช่มัน
ใช
ปิดจิ๊กซอว์จ่ริงๆคุณต้องทำแล้วก็ ผมยังให้เกียรติเขาอยู่นะว่าคนเขายังเลือกเขา
อืม
คนที่ยังเลือกเนี่ยมีอันนึงที่เป็นประเด็นก็คือผมเคยโพสต์นะครับตอนนั้นตอนที่ก้าวไกลได้เพื่อไทยได้ที่2เนี่ย
ครับ ครับ
ผมเคยโพสต์ขึ้นมาว่าประชาธิปัตย์ได้โอกาส rebrand แล้ว
อืม
ถ้าคุณจะอยู่ฝ่ายค้านแต่คุณยกมือเลือกนายกให้กับพิธายกเลือกนายกให้กับเพื่อไทย คุณได้ rebrand ของคุณมันจะมีกับชื่อเสียงกลับมาอีกรอบหนึ่งคือน้ำใจนักกีฬา
อืม
เพราะตัวเองไม่ได้ไม่เป็นไรยกให้นายกให้มันได้รัฐบาลผ่านไปก่อน
อืม
ให้สวโดนปิดสวิตช์เพราะถ้าคุณเป็นประชาธิปัตย์จริงๆชื่อตามชื่อพรรคประชาธิปไตยจริงๆเดโมแครตจริงๆเนี่ย
อืม
คุณต้องไม่เห็นด้วยกับสว250เสียง
อืมอืม
ถ้าคุณจะร่วมปิดสวิตช์คุณยกมือชูให้กับพิธา ตอนนั้นผมคิดแบบนี้นะแต่โดนกระแสสวนตีกลับมาว่า
อืม ครับ
หมอคิดอย่างนี้ได้ยังไง คนที่เขาเลือกประชาธิปัตย์อ่ะ เขาเลือกเพราะเขาไม่ชอบพิธาไม่ชอบอุ๊งอิ๊งไม่ชอบคุณเศรษฐา
ไม่ชอบชินวัตร
ถูกต้อง
อืม
ถ้าเขาทำอย่างนั้นเขาทรยศประชาชน
ใช่
อืม
ใช่
ซึ่งจุดนี้เว้ยเราก็แบบอ่ะงั้นแล้วแต่เลยแล้วกันเพราะเราถือว่าเราไปก้าวล่วงเขา
อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะต้องท้าทายคือว่าขณะที่ประชาชนเติบโตขึ้นแล้ว
อ่า
อืม
บ้านเขาเองก็เลือกก้าวไกลปาร์ตี้ลิสต์กันเลย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนเติบโตแล้วแต่เขายังต้องขายจุดเดิมเนี่ยเขาก็จะหดแคบลงเรื่อยๆ
อืมอืม
ใช่
ถูกต้องครับ
เขาก็จะได้รับการเลือกตั้งเรื่อยๆลดจำนวนสสลงไปเรื่อยๆซึ่งลักษณะเดียวกันแบบนี้มันเกิดขึ้นกับเพื่อไทยด้วยนะ
ครับ อ่า
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์อย่างเดียวใช่
แต่จะคนละโจทย์คืออย่างประชาธิปัตย์เนี่ยแทนที่จะไปเอาคะแนนจากเพื่อไทยก้าวไกลมาโดยการ rebrand ตัวเองเนี่ยผมว่า
อืม อืม
ไปเอาจากรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมาให้ได้มากที่สุดดีกว่า
ก็ปัญหาคือว่า
ด้วยการ position ตัวเอง
ก็ไปประมาณนี้แหละ
ไอ้รวมไทยสร้างชาติมันไปจากเขา
ใช่ <laughs> ไปประมาณนี้แหละฮะ
ไม่ คนเราไปเอากลับมาไงด้วยการดูว่าทำไมถึงคนไปรวมไทยสร้างชาติทำไมคนถึงเลือกคุณประยุทธ์เพราะว่าประชาธิปัตย์ขวาไม่พอหรือเปล่า
อืม
ใช่ใช่ใช่
อ่านจริงหรือยังโหน ประชาธิปัตย์ใหม่อาจจะโหนไม่พอถ้าคุณประยุทธ์โหนนะผมพูดตรงๆหรืออาจจะไปในแนวนั้นซะ นะน่าจะง่ายกว่ากัน
คือ ในมุมที่เรามองไม่เห็นประโยชน์ของใครสักคนหนึ่งอะครับ
อืม
คนที่เขาเลือกอะเขาอาจจะได้รับประโยชน์นั้น
อืมอืม
โดยที่เราไม่รู้มันก็เลยมีการสืบเนื่องกันมาโอ้ยังเลือกต่อเอาไม่ต้องมองไกลพรรคที่เรามองในฐานะของประชาธิปไตยที่เรามองอยู่ในเพื่อไทยอยู่ในก้าวไกลเนี่ยเรามองภูมิใจไทยว่าสมัยที่แล้วเรื่องซิโนแวคเรื่องของวัคซีนเรื่องของการจัด
ใช่
วิกฤตการณ์โควิดเนี่ย
อืม
ไม่โอเคเลย
อืม
ต้องได้ที่นั่งน้อยแน่ๆ
ครับ
ปรากฏว่า <laughs> เยอะกว่าเดิม
ครับ
อันนี้มันน่าคิดนะครับว่าเขาทำอะไรระหว่างนั้นที่มันมีข่าวเสียหายเนี่ยเขาทำอะไรให้ประชาชน
อืมอืม ใช่
แล้วเราต้องยอมรับนะครับถ้าเป็นนักประชาธิปไตยต้องยอมรับว่านี่มันคือเสียงจากประชาชนจะสู้กันก็สู้เลือกตั้งครั้งหน้าค่อยว่ากันใหม่
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับนะครับก็ สุดท้ายก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าประชาธิปัตย์ก็ล่มไปนะครับทีนี้
<laughs> ยังล่มอยู่
ล่มอยู่ก็คือง่ายๆสรุปง่ายๆคือว่าเข้าใจว่าที่ล่มมันมีความตั้งใจให้ล่มอันนี้หนึ่งและคุณเฉลิมชัยไม่พอใจแสดงว่า
อืม อืม
ฝ่ายที่ทำให้ล่มก็อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียประโยชน์จากการเลือกหัวหน้าพรรคครั้งนี้ซึ่งก็น่าจะ
อืม
สามารถตีความได้ว่าการแก้ไขข้อบังคับการโหวตเนี่ยสัดส่วน 70% 30% ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นสสที่มีในมือเนี่ยมันถึง powerful มากมันถึงมีพลังมากถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำให้ล่มก็อาจจะเป็นคนที่เสียประโยชน์จากตรงนี้ก็อาจจะเป็นขั้วที่อยากจะให้คุณอภิสิทธิ์ขึ้นหรือเปล่าหรือว่า
อืม
ครับ
อาจจะให้หัวหน้าใครก็ได้ที่ไม่ได้มาจากขั้วคุณเฉลิมชัย
อันนี้คนอาจจะงงว่ามันล่มแล้วมันสำคัญยังไงครับประชาธิปัตย์เนี่ย
อืมอืมอืม
อืม
ถ้าคุณครบองค์ประชุม
อืมอืม
พูดง่ายว่าถ้าเกินกึ่งหนึ่งขององค์ประชุมแล้ว
อืม
อืม
เปิดประชุมได้
อ่า
อืม
โหวตมันจะกลายเป็น 70-30 คือ 22 คนนั้น
อืม
อืม
25 คนมีน้ำหนักเสียง 70% กับอีก200
อืม
กว่าคนที่เหลือจริงๆมัน250
มาจากที่เป็นอดีตนายกอดีตนู่น
คนด้วยนะเวลามันมีน้ำหนักแค่ 30%
อืม
ถูก
แต่ตราบเท่าที่มันยังประชุมไม่ได้เนี่ยองค์ประชุมมันคือกึ่งหนึ่ง
อืม
อืม
มันนั่นมันก็เลยเป็นแต่พรรคนี้เขาก็เก่งมากเรื่องการเมืองนะ
อืม
เกมการเมืองเขาเนี่ยแพรวๆฮะเพราะนั้นเขาก็เล่นกันไปเมื่อน้ำหนักเสียงมัน
ใช่ คือในสภาสสน้อยแล้วไงก็มาเล่น
ไปโหวตถ้าไปครบประชุมปุ๊บแล้วโหวตเนี่ยแพ้แน่ๆก็อย่าประชุมมันเลย
อืม
<laughs> ก็น่าจะจริงฮะ
เนี่ย ใช่ไหมที่คุณเฉลิมชัยถึงเดือดขนาดนี้ที่บอกด้วยว่ามันมีการพยายามที่แบบว่าให้
ใช่ครับ
ใครนะให้คนที่มีสิทธิ์ในการเข้าประชุมไปเที่ยวลาวด้วยไปเที่ยวลาวด้วยนะ
ไปลาวเลยไปเที่ยวลาวเลยเที่ยวลาวเลย
อืม
อะไรต่างๆเหล่านี้
ไม่ต้องห่วงฮะถ้าเกิดว่าประชุมได้แล้วอะไรไงเดี๋ยวฟงแฟ้มปลาเวียงว่อนอะไรก็มีอาจจะมีได้
ครับ
ครั้งนี้เขาทุกทางฮะ
ครับ แล้วสสที่มีอยู่ตอนนี้21คนที่เป็นเขาใช้ว่ากลุ่มเพื่อนต่อคือชื่อเล่นของคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนนะฮะ
ครับ
21คนนี้สสเขามีทั้งหมดแล้ว25ตัดคุณบัญญัติคุณชวนออกไปนี่ก็คือทับทางพรรคแล้วนะถูกไหม
เกือบทั้งพรรคเกือบทั้งพรรค
ก็คือคุณเฉลิมชัยเนี่ยมีเขาเรียกไงมีผลงานที่
อืม
โดดเด่นมากๆในการเลือกตั้งที่ผ่านมานะครับในการดันประชาธิปัตย์
ใช่ผลงานโดดเด่นแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยในฐานะที่คุณเป็นเลขาธิการพรรคคราวที่แล้วคุณก็เป็นเลขาธิการพรรคถ้าได้ เสียงน้อยกว่าเดิมคุณจะเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตไม่ใช่เหรอ
อืม
ก็ต้องทวงถาม
ใช่แต่คุณเฉลิมชัยก็ยืนยันว่าไม่รับตำแหน่งทางการเมืองแล้วนะแต่ว่าก็อาจจะยังมีนี่แหละ การเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างในพรรคอยู่บ้าง นะครับในฐานะที่ไม่ได้มีตำแหน่งทางการเมือง
พรรคนี้เขาจะเหมือนที่พี่ชูวัฒน์บอกอ่ะ
ครับ
เขาจะถนัดเรื่องของการเปิดพจนานุกรม เรื่องการลาออกการกลับเข้ามาทำใหม่การเล่นตลอดชีวิตวงเล็บชีวิตใคร จะมีมันจะเขาจะมาแบบนี้ตลอดซึ่งก็ชินกับเขาแล้วแหละครับ
ครับ <laughs> แต่ก็ยังมีคุณเฉลิมชัยที่บอกด้วยว่านะครับระหว่างการรอสมาชิกให้ครบองค์ประชุมคุณเฉลิมชัยคุยกับคุณอภิสิทธิ์เดินมาคุยสั้นๆ
อืม
บอกว่าจะมีการนัดทานข้าวเพื่อคุยปรับความเข้าใจกัน
อืม
นะครับคุณนราพัฒน์แก้วทองซึ่งเป็นแคนดิเดตคนหนึ่งที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่
ครับ
แล้วก็คิดว่าคุณนราพัฒน์นี่แหละมันน่าจะได้ถ้าเกิดว่าเสียงเมื่อวานครบแล้วประชุมได้เนี่ยอาจจะเป็นคุณนราพัฒน์แหละเนาะ
ก็เคยมี คนคิดจะเสนอชื่อคุณนราพัฒน์เป็นหัวหน้าพรรค
นะครับก็นี่แหละนะนราพัฒน์
แต่คุณนราพัฒน์ก็เหอะแม้ว่าจะเป็นคนที่เราไม่รู้จักนะแต่ไม่ได้ความหมายใหม่ว่าเป็นเลือดใหม่อย่างที่หมออ้ำพูดนะ
ผมกำลังจะพูดอยู่เลยว่าใครเหรอครับ
ครับ
บางทีคนไม่ได้ติดตามก็จะแบบต้องไปนั่งเปิดดูว่า
คุณนราพัฒน์เป็นใครนะเป็นอดีตสสบัญชีรายชื่อแล้วก็ลงที่พิจิตรมั้ง นะแต่ว่าไม่ได้แล้วก็เป็นลูกของคุณชื่ออะไรไพฑูรย์แก้วทองเป็นรัฐมนตรีประชาธิปัตย์
คือเรา เข้าใจครับแต่หมายความว่าเรามองในมุมภาพคนที่ไม่ได้เลือกประชาธิปัตย์เนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่รู้ความเป็นไปภายในเลยฮะซึ่งจุดนี้มันก็เป็นข้อดีถ้าคนที่ไม่รู้แล้วเขามี rebrand มีการสำคัญคือการสื่อต่อประชาชนเขาจะจัดข้างในยังไงไม่รู้แหละแต่เขาสื่อออกมาว่า ติดที่เรื่องของสมัยที่เขามีปัญหาล้อมปราบประชาชนใช่ไหมฉันเสียใจนะฉันจะแก้ไขนะฉันจะมารับผิดชอบในสิ่งที่ตรงนี้นะแต่ถอยหลังไม่ได้แล้วขอเดินหน้า
ครับ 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 ครับ
เฮ้ยเขาถนัดนี่ทำไมไม่ทำแบบนี้ล่ะ rebrand อาจจะไม่ใช่เป็นคนใหม่ก็ได้
ครับ
นะครับ
ฮะแต่หลักๆ
นะครับ
<coughs> สิ่งที่คุณนราพัฒน์ย้ำก็คือว่าผู้ใหญ่ในพรรคเนี่ยไม่ยอมส่งไม้ต่อให้รุ่นหลัง อันนี้ก็จริงอยู่
ก็น่าคิดครับแบบเนี้ย
นะฮะ
ครับก็น่าคิดแต่ว่าขณะที่อีกคนถ้าเป็นคนที่ไม่เลือกประชาธิปัตย์ไม่ชอบประชาธิปัตย์นะน่าจะเชียร์พี่ติ่ง ผมก็จะน่าเชียร์คุณมอลลี่มาริกา <laughs> คุณมีตระกูลมหาสุขคนนี้เป็นหัวหน้าพรรคอันนี้สำหรับคนที่ไม่เชียร์ประชาธิปัตย์นะอันนี้จะ
เอาจริงเหรอ
rebrand ของจริง
เอา
นะครับเพื่อจะได้ติดตลาดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะลุยโซเชียลมีเดียมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ว่ากันไปในส่วนนั้น
เห็นถึงความวุ่นวายนั้นได้เลยไหม
<laughs> แต่ก็น่าสนุกนะฮะคือหลายคนบอกว่าอยากเห็นอยู่
ครับ
นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะสำหรับวันนี้เวลายังเหลืออยู่นะ 3-4 นาที
ครับ
อ๋อเมื่อวานนี้ที่
เอารายการเราไม่ใช่6 ชั่วโมงเหรอฮะ
ไม่ใช่
ผมให้เวลาถึง6 โมงเย็นนะเนี่ยวันนี้ผม
ก็จัดได้ 4-5 ชั่วโมงจัดไปเลยแต่ว่าได้ตังค์ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ชั่วโมงเดียว
อ๋อแต่ว่าไม่ on air อ้าวได้ตังค์ด้วยเหรอฮะเนี่ย
นะอันนี้แซวเล่นนะฮะ
ครับผม
นะครับแต่ว่าก็ยังมีเวลาอยู่นะครับเอาเมื่อวานนี้ที่ทะลุวังไปนี่คือกลุ่มที่กระทรวงวัฒนธรรมใช่ไหม
ครับ
ใช่กระทรวงวัฒนธรรม
เรื่องของกรณีของคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ไง
จะไปขอให้ถอดจากศิลปินแห่งชาติ
ครับ
อ๋อเมื่อกี้บอกทะลุวังปุ๊บผมคิด2เรื่องเลย
<laughs> ผมคิดอีกเรื่อง
เรื่องทะลุวังจริงๆกับเรื่องที่ทะลุวังโพสต์เมื่อคืน
ครับอันนั้นทำหลายคนไม่ได้นอน
ใช่ใช่ผมว่าก็เป็นคงจะเป็นประเด็นที่พูดกันทั่วไปนั่นแหละ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะการกลับมาของ
ก็ผมว่าปกตินะผมว่าเป็นเรื่องปกติก็ timing ก็มันธรรมดาแต่เรา
คุณชายอ้น ใช่
ธรรมดา
คนไปตีความเชื่อมโยงหลายๆอย่างก็
โอ้ผมว่าไกลเกิน
เนาะ
ก็เป็นเซเลบคนหนึ่งที่กลับมาผมว่าก็เป็นคนที่
นี่ใจคิดอย่างนี้จริงที่พูดปะเนี่ย
เราอาจจะ คือมันไม่เห็นความเชื่อมโยงกับทางการเมืองไงแต่ว่ามันเป็นที่สนใจของประชาชนก็ต้องเข้าใจว่ามัน
<laughs> โอเค
ไม่เขาไปใช้คำนี้ครับว่าคนที่บอกจะกลับไม่ได้กลับ
เป็นที่สนใจ
คนที่ไม่มีวี่แววจะกลับโผล่มาเซอร์ไพรส์
กลับเลย
แล้วก็แซวกันว่าไม่เห็นต้องทวิตเลยเอ้ยเอา
ใช่แต่พูดจริงข้อมูลไม่มีใครข้อมูลพอที่จะ วิเคราะห์กันเรื่องพวกนี้หรอก
ใช่ครับก็พูดกันเป็นเหมือนเมานินทากันไปเท่านั้นเองครับ
มันจะเป็นแนวนั้นไปซะเราก็เลยไม่ได้มีข่าวนี้ละเอียด
ครับ ดีแล้วครับอย่าละเอียดมากเลยครับ
ในวันนี้ <laughs> ครับ <laughs> นะครับขณะที่ภาพที่คุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับไปงานวันเกิดฮุนเซน
ครับ
นายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ครับ
นะครับซึ่งเป็นการเดินทางมาใกล้ชายแดนประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
ที่สุดโฉบไปโฉบมาครับ
ที่สุดครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ไปมาเลเซียครั้งหนึ่งใช่ไหมไปโผล่ปีนังครั้งที่แล้วนู้น
ครับ แล้วก็ฮ่องกงไหมฮะใช่ไหมฮะ
อันนั้นอาจจะไกลกว่าหน่อยแต่ว่า
ครับ
ในประเทศเพื่อนบ้าน
ใช่ใช่ใกล้
นะมีกัมพูชา
ถ้าคิดว่าประเทศนี้ศูนย์กลางอำนาจอยู่ที่กรุงเทพอ่ะกัมพูชาใกล้สุด
ๆ
ใช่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 
ใช่
พนมเปญน่าจะใกล้มากที่สุดนะครับก็ พนมเปญโพสต์นะครับรายงานบอกว่าโฆษกรัฐบาลกัมพูชาไพศรีปานนะครับออกมาชี้แจงเกี่ยวกับการเดินทางเยือนกัมพูชาของอดีตนายกของประเทศไทยทั้งสองคนคือคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับ
นะครับเพื่อร่วมงานเลี้ยงวันเกิดนะครับทางนายกรัฐมนตรีฮุนเซนในวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา
ครับ
โดยบอกว่าการร่วมงานวันเกิดดังกล่าวนั้นมาจากความสัมพันธ์ส่วนตัวอย่างแท้จริงนะครับโดยนายกรัฐมนตรีฮุนเซน ได้อธิบายกับนายกรัฐมนตรีต้องย้ำว่ารักษาการด้วยนี่ผมพูดเองนะประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไทยคนอื่นๆแล้วขอให้พวกเขาเข้าใจถึงมิตรภาพที่มีระหว่างคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์และก็ทางฮุนเซน นะเพราะว่าเขาได้ประกาศตัวเป็นพี่น้องกันแล้วและเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องใดๆกับการเมืองโฆษกรัฐบาลกัมพูชากล่าว นะครับ
ครับ
นะทำไมพี่มองหน้าผมอย่างนั้นนะพี่ชู
ก็ต้องไม่เกี่ยวอยู่แล้ว
โอเค
ใครจะมาตอบว่าเกี่ยวล่ะใช่ไหมฮะ
นะฮะนี่คือพูดในนามโฆษกรัฐบาลด้วยนะฮะ <laughs> นะครับ
แต่เอาเถอะผมคิดว่ายังไงก็ตามเราก็รู้อยู่แล้วคุณทักษิณกับ ฮุนเซนน่ะสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาแนบแน่นกันอยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมฮะถึงขนาดที่คุณฮุนเซนต้องโอเคในการส่งเฮลิคอปเตอร์เข้าไปช่วยเหลือสถานทูตที่ถูกเผาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ใช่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 
กำลังจะคิดเรื่อง
ผมว่าเขา
เห็น
นั้นเลย
แนบแน่นมากเขาแนบแน่นมากเขาไม่ได้มีปัญหากันเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเพราะนั้นไม่ไปสิแปลก
อันนั้นพอดีเนาะ
ไม่ไปสิแปลก
ครับแต่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างซึ่งเอาพูดจริงว่าคุณเซนน่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในอำนาจนานที่สุดในโลกก็มั้ง
นานสุดของ
ในโลกก็มั้งผมว่าเนี่ย
ในโลกหรือเปล่า ไม่
30 ปี
คนแรกคนที่สองอ่ะ
30-40 ปีแล้วเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับรัฐบาลไทย
ฮะ
นะครับในหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องดำเนินไปด้วยในช่วงเวลาเดียวกันกับที่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเซนเองเนี่ยก็ยังต้องคงอยู่ถูกไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นข่าวว่า
อันนี้มันเรื่องมันเป็นแนวส่วนตัวจริงๆเหมือนเพื่อน
วันเกิดเหมือนคุณประวิตรแบบ
เหมือนเพื่อนวันเกิด
เตรียมทหาร6กับจบร17 มา
แต่คนไปตีความอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันใกล้มันเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านประเทศไทยคนก็ตีความว่าประเทศไทยยังไม่เบ็ดเสด็จน้ำเลย
ใช่
มาโฉบข้างๆแล้ว
ใช่
ก็จะมีบ้างแต่สังเกตนะฮะความสัมพันธ์จะต่างกันบางครั้งเรามีเรื่องกันระหว่างชายแดนเนี่ยหึ่มจะลบกันเลยแต่พอไปทักษิณโอ้จับมือกอดกัน
ครับครับ ครับ
มันก็เห็นภาพบางอย่างซึ่ง คนบางกลุ่มมันก็ไม่ชอบมันก็จะรู้สึกแบบเฮ้ยอะไรวะ
แต่อันนี้ไม่เหมือนกับดอนไปจับมือกับมินอองไลน์อะไรเงี้
มีดีล อ๋อไม่
อ๋อ
ยไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ
เหมือนคนละแบบคนละแบบ
ไม่คนละแบบกันอันนั้น
คนละแบบ100%
อันนี้โลกเขาไม่ได้มีปัญหาด้วยแต่ว่าของกับพม่าเนี่ยเมียนมาเนี่ยเราโลกเขามีปัญหาด้วย
ใช่ เราดูมีบทบาทมากเลยนะที่ไป
อ่า
ฮะ
อินโดนีเซียตอนนั้นไปคุยกับองซานซูจีใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่บอกว่าไปที่คุณดอนไปคุยถามว่าสบายดียังดูสบาย
ครับ
ล้ำหน้าอาเซียนไปเยอะ
ดีอยู่ เออ
ล้ำดีหรือเปล่าไม่รู้นะ
ใช่ประธานอาเซียนก็ไม่ใช่
เฮ้ยแกยังทำงานอยู่เหรอฮะก็ยังอยู่ใช่ไหมคุณดอน
ยังอยู่มาโผล่
อยู่
อ๋อ
แต่ละเรื่องนี่คือไม่ทำงานดีกว่า พอทำงานทีไรโอ้ยปวดหัวทุกทีกับปัญหาเรื่องที่โลกเขาไม่ยอมรับกัน
ครับ
อืม
มีอันนึงที่เป็นจิ๊กซอว์บอกข่าวกันสั้นๆ
เอาเลยฮะเอาเลย
ครับ
ปปช.สั่งตรวจสอบศักดิ์สยามไม่สั่ง ให้การรถไฟไล่ผู้บุกรุกที่ดินเขากระโดง
อันนี้คือสั่งตรวจสอบใช่ไหม
สั่งตรวจสอบ
อืม
แค่บอกให้เป็นข่าวว่าทำไมมันมาโผล่ช่วงนี้นะ
อืม
เกี่ยวกับจัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่า
ไม่หรอกว่าไปองค์กรอิสระเขาต้องทำหน้าที่เขาไปพี่
พอดีช่วงนี้เฉยๆครับ
มันบังเอิญไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรอกใช่ไหม
จังหวะ
จังหวะพอดีนะครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวันนี้ขอบคุณคุณหมอด้วยแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสได้มาเจอกันเรื่อยๆเพราะว่า
ครับ ครับผมเช่นกันครับเช่นกัน
ครับ
ครับ
เอาจริงๆแล้วงานส่วนตัวก็โอ้โห
วันนี้จริงๆ
รัดตัวมากเอาจริงๆแล้วเนี่ย
ต้องนอนพักทั้งวันครับแล้วก็ไปรับลูกตอนเย็น
ก็ทำงาน 6วัน
ฮะ
ทั้ง6 วันต่อสัปดาห์เพราะว่ามันเป็นงานวิชาชีพ
ต่อสัปดาห์ปกติ และคลินิกก็มี2ที่ก็ต้องไปไปมาๆด้วยแต่อยู่ที่ราชบุรี
สองที่ ใช่ครับก็ไม่ครับก็ผมอยู่สาขาหนึ่งแล้วก็คุณหมอภรรยาคุณหมอฝนอีกสาขาหนึ่ง
โอเค
สลับกันแต่ว่าต้องทำเองอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่งาน
ครับ
แบบอื่นมันเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือ
ฝีมือ
ก็เลยแบบจริงๆวันนี้ถ้าไม่ใช่ Voice TV ก็จะไม่ได้มา เพราะว่าเราจะห่วงเวลานอนมาก
แต่ไม่ได้ครั้งสุดท้ายแน่นอนฮะ
ครับนะครับก็
<laughs> คงจะมีโอกาสมาอีกครับ
ครับเดินทางกับราชบุรีอย่างปลอดภัยด้วย
เพราะเห็นน้องกายจะก็ลงสสแล้วพี่หมอก็จะแทนละเอ้ยหยอกหยอกหยอก
ครับลงไม่ได้ด้วยนะโดนแบนอยู่10
เอา
ปี
ไอ้ที่แทนเนี่ยโดนตัดสิทธิ์10
ลืมไป
ปีด้วยนะอยากโดนด้วยไหมฮะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ขึ้นไปฉีกกฎหมาย MOU ให้ไหม
เราดูกันไปฮะว่า4 เดือนหลังจากนี้จะมีการรับประหารหรือเปล่าหมออ้ามา4
ครับ
เดือน wake up
เออใช่
รับประหารเลย
อ๋อใช่โอเคโอเค
พี่บางอย่างพี่ก็ไม่ต้อง ปากพระร่วงมากก็ได้นะครับ
ย้ำก็ได้ นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะวันนี้เรา3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ